โอ้ยพ่อใหญ่
เออ
เจ้าพาข่อยมาอีหยังเจ้าบ่ฮู้บ่ว่ามันแดดเนี่ย
ฮะ เอา
ฮ้อนคือหยังนี่ประเทศร้อยเอ็ดนี่เจ้าพาข่อยเขียวแดดออกมาหยัง
เขียวแดดจังได
อีหยัง
ได้ยินข่าวมาว่าหันนี่เขาส่งข่าวไปบอก
ข้าวหยัง
ว่ามีหมอลำดังมา
มาไสละบัดนี้
มาพระธาตุพุทธวงศ์เฮา
มาพระธาตุพุทธวงศ์
เออ มากราบไหว้พระธาตุพุทธวงศ์
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ละ
อันข้าวข้าวข้าวข่อยแลนมานี่มันมาหาหมอลำบ่เดี๋ยวนี้
มาหาหมอลำ
โอ้ยหมอลำใดเนาะบาดนี้เนาะ
รู้จักแล้วมันก็อยากหูคือกันล่ะ หากว่ารอ สูงเงาขาวอาลามเที่ยง
เอาแล้วเป็นหยังคือมาอันวัดพระธาตุพุทธวงศ์เอา
เพิ่นว่ากราบไหว้พระธาตุสิ
เพิ่นมากราบไหว้แม่นบ่
เออ ห่วยใส่ล่ะท่าน เห็นแต่ห้อยรถ
อยู่ทางใดล่ะบัดนี้บ่แม่นเจ้าถือตัวล่ะบ่พ่อใหญ่
ก็ว่า ฮอดแล้วนะวัดก็ได้
นี่บ่รถหมอลำรถพระเอกหมอลำบ่นี่
ฮะ หกล้อเนี่ย
เออ
บ่แม่นดอกผี
บ่แม่นแม่นบ่
จอดที่นี่เท่าใดได้ล่ะ
เอาผู้ใด
ฮะ
เอาเดี๋ยวเบิ่งแต่ไกลๆคือรอแท้ล่ะพ่อใหญ่
โอ้ใจสูได้จริงวะนะ
คือ
บาดนี่
คือพญาต้อมน้องตาห่มใช่ปะ
ฮะ
นี่บอกพระเอกหมอลำ
ฮะ โอ้ยว่าพระเอกตอนนี้
โอ้ยนี่ล่ะพระเอก บ่บ่บ่แม่นพระเอกธรรมดาเด้
โอ้ยอย่าเพิ่งขาข่อยขาข่อยพ่อใหญ่โอ้ยก็จะเป็นฝ้าวคัก
มันรุ่น แต่มัน
พระเอกระดับปรมาจารย์
แต่มันรุ่นก็สิมันรุ่นสุดท้ายแล้วล่ะนี่
ข่อยกำลัง
เออรุ่นสุดท้าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีบาทนี่ผู้ใดละบาทนี่
ฮะ
พระเอกหมอลำมาแตาทางใดมาวัดพระธาตุพุทธวงศ์โอ้ลมออกหูข่อยเลยเห็นคนรอบ่ได้พี่น้อง ลมออกหูวิงวิงเลย เลือดกำเดาไหลเลยบาดนี้พ่อใหญ่
โอ้ยจะไหนล่ะมึงอะนะ
ไปฝาหน้าปูนมาสาบหนาเข้าไป
หากินน้ำ
ว่าจะล่อคือเสาปูน เออ จะไปใช้ระบาดนี่ ไปบ่แม่น
พ่อใหญ่ต้อมน้องตะโฮมเจ้ามาเฝ้าอีหยังอยู่นี่เจ้ามาเฝ้าวัดบ่
บ่แม่นไปแห้งแล้วบ่บาดนี้ โอ้ยกับพอดีพอดีครับอันลูกเต่ามาหา
อืมผู้ใส่ลูกเต้าเจ้า
ลูกเต่ามาหา พูดแล้วพูดพูดแล้วอัน
ใส่
บ่กี่ไรคือข่อยดิ
ข่อยหาแววก่อน
เออ
นี่บ่ลูกสาวเจ้า
ลูกสาวคักๆคิงๆ
อย่าสะเจือบ่นี่
เออ
สิบ่ได้ไปตรวจ ดี เอ็น เอซะบ่ตา
สิบ่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ เอาหันหน้ามาเบิ่งกันน่ะล่ะ
พอมันคือแหล่ขึ้นกัน
ว้า
ลูกสาวพ่อใหญ่ต้อมพะนะพี่น้อง
ผมตั้งใจเฮ็ดคักๆมาได้น่ะนะ
ป้าโถมันแม่น
บ่ได้ซ้ำไหนซ้ำหนึ่งได้น่ะ
เอายาสูบทิมเถอะ มันถือยังกระดอกกระเดี่ยดอก เบิ่งกันนะ
ป้า
โอ้
โถ แหมมาคือจอสีกับจอขาวดำแถบาที่นี่
เฮ้ยเว้าคักแท้บาด
คือหมีอาโคลาครับอันนั้นกับสิงโตทะเลนะแม่
ผู้ใดสิฮู้ข่อยว่าแล้วแล้วผ่าขี้หิ้ว
เออ
เออ
ผ่าขี้ริ้วห่อทองพ่อใหญ่
ใส่
นั่น
ต้อม
ก็ไม่สวยคือโทษน้ำข่อยใส่หมอลำ
เห็นบ่ เออ ฮะ
ใส่ผู้ใดเป็นเป็น
ใส่
อ่ะพวก
หมอลำหั่น
ควายนี่แล้ว
ฮะ
เอ้าเบิ่งค่ะเบิ่งจังหนึ่งคือจังอัน
ดีครับ
พอสีจันทร์วีสีแท้
เอาคือเป็นบ่
เชื่อ
แม่นบ่
เชื่อบ่
คล้ายๆเด้เนาะ
บ่แม่นสีจันทร์วิสีบ่
เออ
เอาจังใดจังว่าลูกมีลูกเขยเป็นหมอลำอันอันอันนี้เป็นลูกเขยเป็นบ่
นะ โอ้ยข่อยมักหมอลำ
บ่บ่บ่เดี๋ยวถามก่อน
สิไปเอาผู้ใดกับว่าให้เอาสิได้เอาหมอลำมึง
บ่ฟังไผเลยนะ
ให้เอาหมอลำ
สินะ เออ
แล้วหลับใจเลย
สันไปเอาตำรวจนี่คือว่าผิดตับเลยอันเถอะ
ผิดตับ
ต้องหมอลำเท่านั้น
ต้องหมอลำเท่านั้น
สรุปว่าเป็นลูกเขยเจ้าบ่นี่
ลูก ลูกลูกเขยข่อยเนี่ย
อืม
เป็นสามหมอ
เป็นสามหมอ
สองหมอเขาสองหมอเขาสามหมอก็
หมอหยังแน่ล่ะบัด
หมออย่าง
หมอแรกคือหมอลำ
อืม
อืม
หมอสอง
หมอสองคือหมอแค้น
หมอแค้น
เออเป็นสองหมอบ่ได้
โอ้เป็นสองหมอหมอลำกับหมอแค้นเป่าแค้นก็ได้
เออ เป่าแค้นก็ได้
มึงอย่าสะจือบัดนี้
โดดอยู่หันขันเมื่อไหร่ผมมีผู้จ้างรับกลับไปขึ้นเป่าแค้นให้หมู่เขา
ป๊า
จะน้อยจะน้อยกูอยาก
ด
เออ
ได้เป่าน้ำอยู่
เออ
เพราะแดดคักแดดแน่แท้ อ่ะก็เรื่องก็ต้องขออ่าอภัย เอฟ ซี แฟนคลับสุผู้สุคนพี่น้องอาจสิแต่งตัวบ่สุภาพ
เอาบ่สุภาพจังใดพ่อใหญ่กับเรียบร้อยไปนั่นตัว
เพราะ หื
สูตรผู้นี้น่ะ
มึง
เออ
สิธรรมดา
ซุ่มเบิดโตนะ
แนวใด
ฮะ มื้อนี้มาเครื่องเครื่องทอน
นี่บ่ มาเครื่องทอนฝ้าวแห้ง
เออ มาเครื่องทอน
ทอดนึงเอาฝากไว้ใส่
ไว้พุ่นแล้ว <laughs> ไว้ในบ้าน
ว้าย
เฝ้า
เดี๋ยวจังไดเขาจะว่าเขาลาก็เราบอกครึ่งเลย
เออ นี่แหละเอาเอาก่อนไปหน้ามาหลัง <coughs> ได้ยินว่าเป็นเป็นเป็นศิลปินเนาะ ก็เลยสิมาถามเบิ่งได้บัดนี้
เอาอีดีตีน
ว้าย
เคยข่อยครั้งนี้นะนะ
แต่ว่าคุณคุณเราอยู่ <coughs> คุณคุณเราอยู่
เจ้าขออนุญาตขอไปพยาบาล
ฮะ
เจ้าขอขออนุญาตข่อยนะจังน้อยอยู่ดิ
บ่ขอหัวผู้ใดดอก <laughs> ว่าแต่เก้าอี้บ่หักนี่
โอ้ยอันไหนรอดสิฮะ
เออ นี่ล่ะอันให้พ่อใหญ่ถามแน่เป็นไผมาจังไดก็
ครับผม
อืม
ก็อยู่ร้อยเอ็ดเรานี่แหละครับ
อ
ผืม
ม
ผมอยู่อำเภอโพธิ์ชัยครับอำเภอโพธิ์ชัย
โอ้อยู่โพชัย คนละเอียดคือกัน
แม่นแม่น ไปเฮ็ดงานในร้อยเอ็ดนี่ครับ
อืม เป็นไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานอยู่ในร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
เป็นอีหยัง
อ๋อ เป็น เป็นเจ้าหน้าที่ครับ อยู่ วิทยาลัยธีรพดา
โอ
ครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีธีรพดา
้
เป็นเจ้าหน้าที่
โอ้เส้นรอบเมืองเนี่ย
แม่นแม่นครับ อยู่บายพาสทางออก้โพนทองนี่แหละครับ
โอ เป็นเจ้าหน้าที่
แม่น
บ่เป็นครูตัว
บ่ครับ บ่ บ่แม่นครูดอก
อืม
เป็นเจ้าหน้าที่
อันแล้วอันคือได้ยินว่าเป็นหมอลำ
ก็ ก็เป็นอยู่ครับ เป็นหมอลำนั่นล่ะ
อืม อืมดังมันเถอะ
ก็บ่ บ่ได้ บ่ได้ดังหรอกครับ ก็พอได้
อืม
พอได้รับงาน พอได้ไปได้มาอยู่
อืม
ก็พอได้ไปนำหมู่
อืม อืม
นี่แหละ
เป็นหมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่งครับ แม่น หมอลำซิ่ง
เป็นหมอลำซิ่งเพราะว่าหน้าตาเราไปทางหมอลำซิ่งอืมเพราะว่ามามาช่องโอ้ยกูอ่อนวัวพอ
โอ้ยก็จะแม่กวนหน้าเด้อไอ้กิ้วคอเฒ่าได้บัดนี้
เห่าได้เหรอ
ย้อนว่ามีลูกเขยเป็นหมอลำก็ยัง
อย่างพ่อเฒ่าไม่ได้เขากล้องเนาะ
เออ
ไม่ได้ดอก
กวนหน้าดังอยู่
อ่อนวัวไปก่อนไฟผันสิดังก่อน
กวนอัว
ให้อยู่ดอกกูสิได้เด่นขึ้นอยู่
เออ ครับว่าบาท
ยังสิได้กูก็บ่แหลปานนี้ นั่นละบัดที่นี้
ครับผม
เออ
ก็เลยว่า อัน
โอ้ยอ่อนวัวอีกกัน เอาไปเอา
อัน อันมื้อนี้มาหยังก่อนมื้อนี้มาหยัง
อย่าไปมาเกี่ยวกับวัววัว
เอามื้อนี้พาแฟนมาหาแม่ครับ
มาหาพ่อเฒ่า
เออ มาหาแม่
อืมนั่นล่ะ
มาธุระ
อืมเยอะๆนี่เป็นจังไดแน่ช่วงนั้นหลังจากโควิดก็สิไข้เด้เนาะ
ชีวิตก็
งานลำหลายบ่
ก็มีพอได้ไปอยู่ครับ
ช่วงนี้ติ
พอได้ไปอยู่ แม่นครับ พอได้ไปอยู่
อืมเอาเอาซื้อซื้อในวงการซื้อว่าจังไดก่อน
ก็พอได้ทำ ชื่อในวงการก็เกรียงไกร ชัยมงคลครับ
พระเอกหมอรำเกรียงไกรชัยมงคลพี่น้อง
เกรียงไกรชัยมงคล
เข้าไปหาคนเบิ่งได้บ่ว่าสิเป็น Facebook
Facebook ครับ
YouTube
YouTube YouTube ก็
กะพ่อคือเก่า
ก็มีอยู่ครับมีอยู่
อืมเปิดไปนี่ล่ำอยู่วันๆฝากไว้นำพี่น้อง แล้วมื้อนี้บ่ได้มาซื่อๆเด้พ่อใหญ่บ่ได้มาซื่อๆ <coughs> สิให้ล่ำให้ฟังแหน่ซั่นดอกอืมคนซาคนลือบ่ทันได้เสียบ่เห็นกับตา
โอ้ยคักไม่ได้ลูกเขยข่อย
ว่าพ่อใหญ่ต้อมมีลูกเขยเป็นหมอลำ
โอ้ยลำมวนสำนีบ่ธรรมดาเด้
มันอมหยังมาเว้าซั่นดอกข่อยก็บ่ทันได้เสียอยู่
ฮะ คันบ่มวนข่อยเขาบ่เอาเด้พ่อไอ้พ่อ
บ่
เออ
เอาเรียกความเตียนี่
เรียกพ่อ
เอ้า
จับซ้ำได้พ่อกำกานี่ข่อยมาเสี่ยว
ตี
อื้อหือ
โอ้เอาจังซั่นเตียนี่
โอ้ยก็ปานนั่นแหละ
เออบ่ต้องแต่งไปได้ได้แต่งไป
บ่ครับบ่ทันแต่งบ่ทันแต่ง
โอ้บ่ต้องแต่ง
บ่ทันแต่ง
บ่บ่ต้องแต่ง
เขาก็วางใส่
เสียงดีก็เอาเลยโลดคันว่าจังซั่น
เอาเลยโลด แม่น
เออเลี้ยงเงินมาเลี้ยงของนอกกาย
แม่น
คันล่ำมวนเอาเลย
เอาเลย
เออแล้วผู้ใดตัดสินข่อยนี่ล่ะอืม
พอเฒ่าคือบอกง่ายทุกคนเลย
เออไง เอาเอาจังหน่อยเอาเป็นล่ำล่ำล่ำซิ่งก่อนล่ะเอาเป็นล่ำก่อนซะก่อนเนาะ
ลำซิ่ง
อืมล่ำล่ำก่อนซะก่อน
มันจะได้
มันบ่
เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากเบิ่งอีกก็
เต้นได้ครับ
มันบ่มี
จังไปเบิ่งใน YouTube
มันบ่มีดนตรีมันสิเป็นตาฟังติ <laughs> โอ้ย
ฮะ บ่เอาเอาปกติเฮาสิมีแค้นเนาะ
เออ แม่นมันก็ดีมันก็เออ
แค้นก็มีอยู่เด้ เจ้าเจ้าทั้งเป่าทั้งล่ำได้บ่ บ่มี
เป่าเองรับเองมันบ่
เป่าบ่ได้
เป่าได้แจ๊ดหนึ่งก็ล่ำซะก่อนติ
อืม
บัดนี้จ้ามาล่ำแล้วจังมาเป่าไหม
เออเอาล่ำโลด
เอาสั้นติ
อืมล่ำสมัยผู้เฒ่าเก่าเฮา
เออ
เออแต่ถ้าผู้เฒ่าเก่าก็มีแค่เต่าหนึ่งอยู่ได้เนาะ
แม่น
เออนั่นล่ะบ่เป็นหยังแต่ถ้าไปออดิชั่นเขาแฮงเอาเลยโลดดอกเนาะ
อืม
ง่ายๆ
เฮ้อเฮ้อเจ้าสิเป่าแค้นอยู่เมียบ้านจังว่าจังมาไหม
บ่บ่ท่านดอก
ที่
อืม
บ่ทันมาเถอะ
แม่น
ขึ้นแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขัดขัดช่องขัดช่องกันมีการเติบโตไปอีกจังน้อยพี่น้องขัดได้เดือนละจักห้าแสนก็สิจ้างหมอแคนมาไว้ประจำสำนักงานข่อยตั้งหากเลยไว้ถ้าไปหาศิลปิน
อ่าเดือน เดือนละห้าแสนเว้าหลายให้เพิ่นสิคิวดอกพ่อใหญ่
เดี๋ยวนี้ได้เท่าไหร่บาทนี่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เดี๋ยวนี้
เหี้ยนี่
เออ
ว่าจะได้สี่หมื่น
โอ้ย
<laughs> ไกลกันบ่
หา เออหาหาบังไฟผ่านได้พี่น้อง
อ่ะ เอาเอาอย่าเมาหลายใหญ่ห่าง
เออ
ฟังพระเอกก่อนอันหมอลำหยังก่อนล่ะ
ชื่อบ่ครับ
เออเออซื้อ
อ๋อเกรียงเกรียงไกรครับเกรียงไกร
โอเจียงไก่
เกรียงไกรชัยมงคล
เจียงไก่ชัยมงคล
ส่วนมากก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ลำกลอนนะครับส่วนมากก็สิเป็น
อืมลำลำมันใดกัน
มันก็เป็นลำซิ่งทั่วไปแหละครับส่วนมากก็เป็นร้องแต่เพลงครับส่วนหลายเออ
อืมวิวัฒนาการไปหลายเนาะ
เพลงส่วนหลายกลอนท่องไว้ก็ลืมเบิดแล้วล่ะ <laughs> แม่นแต่เต้ยครับมีแต่เต้ย
เตี้ยคุมือนี่มีแต่เต้ยแม่นว่า ขอเต้ยเต้ยแน่เต้ยแน่ติ
ครับมีแต่เต้ยส่วนมากก็เป็นเพลงเป็นเพลงตลาดเป็นหยังไปจั่งซี้นะครับพอพอกลอนมันก็พอมีแหน่อยู่แต่มันก็สิหลงๆลืมๆแหน่
เออนี่ล่ะบ่เอาบ่เอาเด้ อืมอืม อืมอืม ก่อนเปิดตัวเจ้าของมีบ่
ก่อนเปิดตัว
มีนะ
มันแต่กี้ก็มีอยู่ครับ
ตะกี้
แม่น
โอ้เป็นตาใดบ่เนาะลูกสาวพ่อใหญ่ต้อมนี่เนาะ
เออ แต่กี้มันมีอยู่อั่น
คอยว่า
เออ
ช่วงหลังหลังมามันก็บ่ค่อย
อืม ผมเกียงไก่ชัยมงคลจังสิบ่มีบ่
อันนั้นมันก็สิเป็น ก็สิร้องเป็นเพลงเป็นหยังไป
อืม
มี
อืม
มีอยู่ครับมีอยู่
อืมนั่นล่ะ
แต่ว่ามันบ่ได้ร้องจักเที่ย
ติ
เพราะว่าขึ้นเวทีก็ร้องแต่เพลงตลาด
ผู้เฒ่าผู้แก่การ
เพลงเปิดตัวมันก็สิเป็น
อันนี้แน่ผู้เฒ่าผู้แก่น่ะบ่ปานใดดอกวัยรุ่นนั่นแหมเฮ็ดให้หมอลำมันบีบัดเด้มาฮอดนี่ละเต้ยโศกเต้ยโศกอยู่หั่น
เออ
ให้เพิ่นล่ำจักหน่อยก็บ่เอา
บ่
ฟ้าวเต้น
บ่
เออเต้นและตีกันบัดนี้
เออ
นั่นแหละเอาเอาล่ำมันได้ได้ก็ได้ขอนแก่นได้บ่กัน
ขอนแก่นบ่
อืมอืม
ขอนแก่นก็บ่ได้ครับลำขอนแก่นบ่ได้
บ่ได้ ขอนแก่นก็บ่ได้ลำลำเพิดจังซี่ได้บ่
ลำบ่ได้ ลำเพื่อนบ่
อืม
เอาก่อนได้ล่ะ
โอ้ยก่อนได้ก็ได้ครับ
แล้วแต่ผู้ลำแล้ว
ก่อนที่บ่มีลิขสิทธิ์แล้วต้องมาล่ำแล้วเนาะ มีแคตตาล็อกอยู่ที่นั่น
โอ้ เออมันก็อยากอยากอายอยู่เด้เนาะ
เฮ้ยโอ้ยอยากอายหยังเอาไปล่ำคนหลายก็นี่ตัว
เออ มันมันมันบ่คือกันเด้มันคน
บ่
บ่คืออันอันนี้ลำลำอยู่ต่อหน้าพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเนาะ
น้อยมันมันคนน้อยโพด เออมันคนน้อยโพดเดี๋ยวมัน
อืม ไว้หนีแน่พระยาต้อม
มันอยากอายกล้องนี่ล่ะปัญหามัน
ไปเกียรติหน้าผดไป
โอ้ข้อยแต่แต่ข้อยก็ทีนี้จังได๋ว่าข้อยก็ถ้าฟังลูกเขยก็ลองดีบ่
ปัญหาหลักๆมันก็คือบ่บ่มี
บัดนี้แล้วก็สิดังว่าจังซี่
ค่ายยกนี่แหละมันต้องมีเหล่าค่ายจังหน่อยแล้วมันถึงสิลำ
แม่นบ่ แฮ่มึง
มีบ่
ฮะ
เจอว่าเตรียม
ไปหาแต่ตัวพ่อเฒ่า
โอ้มันเตรียมมานำเรียบมันเรียบร้อยเอาผู้ออกมาจากบ้านนี่แหละ
อืมเอา
เออ
เออ
อีหลีบ่ก่อไข่
เออ
เอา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 เป็นลำกลอนซะเนาะ
อืมอืม
ลำกลอนหน่อยๆนี่
เออเอาถนัด
ครับเป็นกลอนกลอน
ยันถน่อยคักหลายเด้อยันสว่าโอขึ้นมาล่ะเศร้าเลยเด้อ ให้มันโอละเนาะจบซะก่อนเนี่ย
กลอนของ อืมกลอนของครูบาอาจารย์
อืม เออเออ
อ่าของอาจารย์ วีระโชคคำกอง
โอ
ครับกับแม่พงพันธ์เสียงนิไล
้ อืม
ซึ่งเพิ่นอยู่บ้านเนี่ยบ้านโศกแสงนาราชภัฏนี่แหละ
อืม
ครับก็ไปไปเรียนน้ำเพิ่น
เส้นสนามบินนี่แหละติ
แม่นแม่นครับไปเรียนน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าก็บ่ได้มาเบิ่นหรอกไปโดนๆไปเที่ย
อืมอืม อืมอืม
เออก็ก็พอได้มาเนี่ย
อืมอืม
ครับ นั่นเห็นบ่
ฮอดใสแล้วก็ ฮอดใสแล้วก็
ว่าคืนพ่อเฒ่า
โอ้ย
หมอลำก็ตื่นเต้นหมอลำก็เขินคือกันเนอะกับพ่อไอ้ทอม
หมอลำเขินบัดทีนี้
เออ
ย้อนได้เป็นลูกเพชรก็เฒ่าไปนะ
อันกล้องก็ยะสะซุ่มมาคักหลายแล้วตื่นกล้องซื่อๆดอก
เอาเอาเอาจักท่อนหน่อยๆเนาะ
เออเออโอ้ยเป็นตาเหลียอย่างบ่นอกกูเนาะเป็นแต่ได้ฟังบ่เนาะเป็นเหลียหน่อยลงหน่อยลงละบัดนี้
มันมันสิเขินๆมัน แต่แต่ฟังง่ายป่ะ อันผู้ล่ำเลยกัน
เออ
กำลังหาหมองเขินอยู่แต่นี่
เออเออ
เอออยู่ดีขึ้นมันก็สิเป็นจังไดบุ
อืม
เอาเด้อขันฟังเอาเด้อนะตะฟังเด้อเจ้าเฒ่าแก่ขุนสารหมายความว่ามือนี่มาลำงานศรัทธาเจ้าภาพทุกทุกคนต้องทราบกันอยู่ดีดีเมื่อนี้ขึ้นเวทีเสียงกันขัดกูนี่ไก่ฟังเด้อหมู่ข้างนอกขอกผามมือนี้เด้อลาสิเข้าสานามาลำชิงจำอวดมือนี้แม่ลาสิลำประกวดเลือกเป็นหมอดีก่อนผู้ใดกะสิมีน้ำหนักได้สั่งเทียบเด้อผู้ใหญ่นี่พระโดดนั่นดังผู้เลือกไข่ในหั่งแล้วแต่พวกคนฟังสิตัดสินให้แต้มก่อนละผู้ใดสิจำละมาเบิ่งดีกี่ละคะก่อนไผดีให้มาลำอวดอ้างไผลำดีนี่ก็มีผู้จ้างงานต่อที่หลังไผบ่ดีก็ให้เอาไปฟังสัตตาญาพอเมื่อที่ก่อนไปนอสิลำขาดลำจัง ท่านค่อยฟังเดือกมาจากหน่อยพวกหมอลำกะสิพากันปล่อยก่อนพอสอนมารอไปอีกเวลานี่ชั่วโมงกลัวกลัวสิเห็นดีเห็นสัวมารอน้อยค่อยดูพวกหมอลำกะเลียนมามีคู่แข่งกันวันนี้วันนี้ไผบอดีคงโหเด็กมาฟังก่อนเด็กเข้ามาจังจรมาก่อนเขาใส่กันมาก่อนเขาใส่กัน มันก็สิว่าจังซี่แหละครับ
โอ้ บ่จักน้อยไปไหนดอกเนาะ
เออ
นะ
ก็ก็ก้อนหนึงกันแหละครับก้อนหนึงก้อนสั้นๆอืมก้อนสั้นๆ
เออ ได้ได้แล้วละเมียก็ได้ ได้แล้ว เอาให้เพิ่นรถ
ให้เพิ่น
เพิ่นเสียงดีอยู่
เจ้าตัดสินใจคักแล้วบ่
เออ
เฮ้
คอยสิออกซอยดอกสิ้น มื้องาน
จักตัว
เออคอยสิออกสองโลส่วนตัวคอยกินผู้เดียว คอยบ่ให้ผู้อื่นกินน้ำเด้อ
ว่าค่อยค่อยก็สิว่าเบิดหลาย
อืม
ตั้งแต่บอกกัน
พอเขาไปหาน้ำให้ลูกเคยกินไหม
ว่าอยู่แต่